สวัสดีครับทุกท่านก็ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโปงหุ้นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ขอนำทุกท่านเข้าสู่กราฟของตลาดนะครับ สัปดาห์ก่อน เหตุการณ์สำคัญเลยนะครับเหตุการณ์สำคัญมาก ที่ออกรายการไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เป็นแนวต้านทางจิตวิทยา นะครับที่สำคัญมากๆนะครับที่สำคัญมากๆนะ เป็นจุด นะครับเป็นจุด accumulation แนวต้านของ accumulation นะครับแนวต้านของ accumulation นะครับของตลาดภาพรวมนะของตลาดภาพรวมนะ นะ ที่ ถ้า มี การสร้างกรอบบริเวณตรงนี้นะครับ นะ จะเกิด accumulation นะครับโดยที่บริเวณตรงนี้ จะเป็นจุดปิดทำกำไรของ ตรงนี้ นะครับ ประมาณแปดสิบจุด นะครับสะสมตรงนี้นะสะสมตรงนี้นะครับฟังให้ดีนะสะสมตรงนี้ไล่ขึ้น แล้วมาปิด position ตรงนี้ นะครับจบรอบ ขาขึ้นเล็กๆของรายใหญ่ นะครับ ปิด position ตรงนี้แล้ว accumulation ไปนะครับ ทีนี้ accumulation อะไรไม่ทราบ นะครับ accumulation อะไรไม่ทราบนะครับ เราต้องไปรอคำตอบ นะเราต้องไปรอคำตอบ นะเราต้องไปรอคำตอบ นะครับ ว่าเมื่อ accumulation บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย นี้แล้วในกรอบนะครับ จะ ทะลุเปลี่ยนกรอบขึ้นหรือลง นะครับ ก็ถ้าขึ้นก็แสดงว่า accumulation long position ถ้าลงก็แสดงว่า accumulation short sell position จบ นะครับ ไม่ต้องคิดมากอะไร นะครับ แต่บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ปิดทำกำไรจากการสะสมตรงนี้ นะครับ ซึ่งเชื่อว่าปิดทำกำไร น่าจะจบแล้ว นะครับ น่าจะจบแล้ว และจะเกิด accumulation ที่บริเวณเส้น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ที่บริเวณเส้น หนึ่งพันสองร้อย นะ เซ็ตห้าสิบก็เช่นเดียวกันนะครับ นะ ก็จะเกิดการปิดทำกำไรที่บริเวณ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ และ accumulation จุดตรงนี้ไป โดยที่มีการสะสมมาจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วมาปิดที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ และ accumulation ไป ส่วน accumulation จะขึ้นหรือลงก็ไปรอคำตอบกันตรงนั้น นะครับ ไปรอคำตอบกันตรงนั้น นะ ทีนี้เรามาดู กรอบของฟิวเจอร์นะครับ กรอบของฟิวเจอร์นะ นี่อาจารย์หามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็จะเป็น เจ็ดร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ และ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง นะครับ โดย จะมีการ accumulation ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ไปเรื่อยๆนะครับ โดยมีการ ปิด position ไปเรียบร้อยแล้วจาก เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามห้า นะครับ กำไร ห้าสิบ จุดนะครับ กำไร ห้าสิบ จุด นะ จบไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่คือแนวของฟิวเจอร์ เจ็ดร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ และ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง คาดว่าจะเกิด accumulation เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ตรงนี้นะครับ และ ถ้าตลาดเข้าสู่ accumulation นะครับ จำไว้เลยนะ เมื่อตลาดเข้าสู่ accumulation นะครับ ฟิวเจอร์เล่นยาก แต่หุ้นเล่นง่าย นะครับ หุ้นเล่นง่าย เพราะใน accumulation นะครับ กราฟ ขึ้น จะแม่นยำ กราฟลงก็จะแม่นยำ นะครับ กราฟขึ้นก็จะแม่นยำ กราฟลงก็จะแม่นยำเช่นเดียวกัน นะครับ ต่อไปก็จะเป็น list หุ้น นะครับ list หุ้นที่เอามาให้ดูวันนี้จะเป็น list หุ้นที่จะมีการขึ้นที่เยอะแยะ นะครับหรือหุ้น ที่มี ดี ดับเบิลยู นะครับ ที่จะขึ้นเยอะ นะ หุ้นตัวอื่นที่เป็นขาขึ้นแล้วขึ้นไม่เยอะไม่มีการเอามาพูดกันนะครับนะ วันนี้ list หุ้นจะเป็นหุ้นที่น่าจะขึ้นได้เยอะ และถ้าเล่น ดี ดับเบิลยู ก็จะเล่นได้เยอะด้วย นะครับ ดังต่อไปนี้นะครับตัวแรกครับ คัดมาให้เลยนะครับ K-Bank ครับ นะ K-Bank ครับ ที่คัดมาให้เพราะว่าตัวเขียวของ K-Bank นั้นประมาณหกบาท นะครับหกบาทก็คือสิบสองช่องนะครับ วิ่งกว้างในแต่ละวันนะครับสิบสองช่องนี้เล่น ดี ดับเบิลยู นี่คือ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้เอาห้าไปคูณนะ นะครับเอาห้าไปคูณก็คือเกียร์ลิ่งประมาณ สี่ถึงห้า นะครับหกบาทก็คือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเกียร์ลิ่งไปคูณก็จะได้กำไร ดี ดับเบิลยู ถ้าเล่นถูกก็จะประมาณวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับถ้าเขาขึ้นนะ นะครับ K-Bank นะครับ มีโอกาสขึ้นได้เยอะนะครับ J Mart นะครับ J Mart นะส่งสัญญาณมาแล้วนะครับมี ดี ดับเบิลยู ให้เล่นด้วยนะครับส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่าจะขึ้น เยอะ นะครับ J Mart นะครับ โอสถสภาเต็กเฮงอยู่นะครับกราฟสวยงามมากนะครับกราฟสวยงามมาก อยู่ในช่วงการฟื้นตัวนะครับ จะขึ้นได้อีกเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับโอสถสภานะครับ โอ อาร์ นะครับปตท โอ อาร์ กิจการอาหาร และปั๊มน้ำมันก็น่าจะกำไรมากมายนะครับกราฟสวยงามเลยนะครับกราฟสวยงาม นะ โอ อาร์ ครับ โอ อาร์ นะครับ ปูนใหญ่ นะครับปูนใหญ่ครับ รอบใหม่ มาแล้วนะครับรอบใหม่มาแล้วนะ นะครับขึ้นวันละสิบบาทนะครับหรือ สิบบาทนี่คือยี่สิบช่อง ดี ดับเบิลยู นะ ยี่สิบช่อง ดี ดับเบิลยู นะมโหฬารมากนะครับถ้าจะเล่นกัน นะ เอส ซี จี พี ผลการดำเนินงานดี นะครับ กราฟ น่ากลัว เพราะขึ้นสม่ำเสมอ วอลลุ่มยังไม่ออกนะครับ ยังขึ้นได้อีกเยอะเลย นะครับ เบทาโกล นะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ราคาดีมากๆนะครับ นะ เบทาโกลนะครับ น่าจะถึงราคา ไอ พี โอ เร็วๆนี้แหละครับ ยี่สิบเก้า บาท นะ เดลต้าครับ พระเอกของเราครับ ที่ เคยอธิบายเอาไว้นะครับนะเคยอธิบายเอาไว้ นะครับ หน้าที่ของกราฟครับ เปิดแก็ปใช่ไหมครับ หน้าที่ก็คือจะต้องไปปิดแก็ปนะครับ นะตอนนี้ก็เรียกว่า นะ ปิดแก็ป แล้วนะครับ อันนี้คือปิดแก็ปแล้วนะ นี่คือปิดแก็ปแล้ว นะครับสำหรับเดลต้านะ ถ้าตอนนั้นถ้าใครติดตามรายการนะครับ ก็ได้มีการคาดการณ์เอาไว้ว่านะครับ ตั้งแต่ขึ้นที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ ก็มีการคาดการณ์ว่าคงจะนำตัวนี้ แล้วนำตลาดขึ้นไปจนกระทั่งไปจบที่ร้อยสกอร์ นะครับ แล้วจะวิ่งยังไงต่อไปก็ค่อยว่ากันนะครับ สำหรับเดลต้านะ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะยังขึ้นไม่เยอะ แต่ผลประกอบการน่าจะดีนะครับ ก็คือแคลคอมครับ หรือ ซีเซ็ต ของเรานั่นเองนะครับ จะค่อยๆวิ่งขึ้นไปนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะ ซีเซ็ต นะครับ อีกตัวหนึ่งที่มาพลิกล็อกมากก็คือ อี เอ ครับ โอ้โห วอลลุ่มมาจากไหนเนี่ยครับ เกือบห้าร้อยล้านนะครับ สี่ร้อยล้านหุ้นเลยนะครับ ขาขึ้น รอบใหญ่ มาแล้วนะครับ ขาขึ้นรอบใหญ่มาแล้วสำหรับ อี เอ นะครับ บำรุงราษฎร์ครับ บำรุงราษฎร์จะมีหุ้นโรงพยาบาลวันนี้หลายตัวนะครับ บำรุงราษฎร์ สัญญาณเขียวยาวมาแล้วนะครับ นะ กำลังจะเป็นขาขึ้นแล้วครับนะ นะครับ Advance นะครับสวยงามครับ Advance สวยงามนะครับ นะสวยงามมากนะครับ นะสวยงามมาก Advance นะครับ True นะครับโอ้เห็นชัดไหมครับ True นี่ครับนี่โดขึ้นไปเลยนะครับ นะโดขึ้นไปเลยนะครับเห็นชัดไหมครับนะ อมตะ นะครับอมตะฟื้นตัวแล้วครับเป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับอมตะ อมตะนี้ถ้าไล่นี่จะขึ้นแรงนะครับตามนิสัยเจ้านะ นะครับอมตะนะ กราฟ นะครับกราฟนี่ขาขึ้นมาแล้วนะครับกราฟ นะครับตลาด เอาเดลต้ากับกราฟขึ้นนะครับสองตัวนี้ถ่วงน้ำหนักตลาดเยอะมากนะครับนะ นะครับกราฟนะ ซี พี โอ นะครับโอ้ ซี พี โอ นี่ทะลุกรอบไปเลยนะครับทะลุกรอบไปเลย นี่ไปแล้วนะครับ ซี พี โอ นะ เอ็น เอส แอล Food นะครับ เอ็น เอส แอล Food กลุ่มอาหารนะครับ ท็อป นี่ท็อปนะครับชัดไหมครับเป็นขาขึ้น นะครับ เอส พี อาร์ ซี ครับ มาด้วยกันเลยครับนะกราฟ เอส พี อาร์ ซี สวยมากนะ นะครับสวยมากนะ บี ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ให้เล่นมาโอ้มีด้วยสวยนะครับ เอส พี อาร์ ซี บอกไว้ก่อน นะ บ้าน ปูนะครับ บ้านปูนะครับเป็นขาขึ้นแล้วนะครับบ้านปูนะครับบล้านะครับกรุงเทพประกันชีวิต เป็นขาขึ้นแล้วนะครับ นะ ซี เอช จี ครับ โรงพยาบาลครับจุฬารัตน์นะครับมี ดี ดับเบิลยู ให้เล่นเปล่าไม่มี นะครับไม่มี นะตัวสุดท้ายครับ หุ้นปั้น โรงพยาบาลพระรามเก้านะครับลงมาพระรามเก้ามี ดี ดับเบิลยู ให้ท่านเล่นด้วยนะครับ สวยงามนะครับ นะ อ่าจบครับคำถามมาได้ครับผม ขวัญมีถามอะไรไหม
ไม่มีค่ะอาจารย์
โอเค ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ขออวยพรให้ท่านเทรดด้วยความโชคดีนะครับ พบกันใหม่ในไลฟ์ฮะ โอเค พบกันใหม่ใน Live Talk พรุ่งนี้ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์